โอ้
เพิ่นก็เลยอ่า
โอ้ยกะสิพ่อปิดจุดดอกสุดเก่าพันจะมาเท่าบางนี่
โอ้ยอีสันดานมีคนเซาอยู่สุดเพิ่นหลาย
มันจะของอ่ะนะเลือกเอาแต่สุดงามๆสุดขี่หลายๆจงให้ลูกน้อง
มึงอย่าว่ามึงอย่าว่า
มันบ่งาม
อืมมึงถอดออกที่หลังขันมาบ่งาม
ถอดออกกระโปงเปื่อยเท่านั้นตัว
ขอบคุณเพิ่นสกอน
ค่ะ
ขอบคุณเพื่อนก่อนบอก
แมนแล้วต้องขอบคุณที่อ่าทานชุดสวยๆให้พวกเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
นะคะ
อันอยากถาม
ถามมาอย่าง
ถามว่า
อันผู้ปักนี่ตาแตกระบริคือปักคักปักแน่แต่ หนูยอมยอมสมัยจะเห็นมันดูปากแน่มันแค่สู
ต้องยอมรับได้ทุกอย่างนี้ต้องมีความละเมียดละไม
เออเบิ่งที่แหละสุดเพชรเว้ยเบิ่งเพชร
เหลี่ยม เหลี่ยมยุ่มยุบปานธาตุห้างอยู่ข้างวัด
มึงเบิ่งบอนบอน
ไม่หยัง
มึงมาเบิ่งเพชรสีนี่ไหม
สีไหนอีก
สีชมพูอองตองนี่ป้าด
มึงมาสี่ไก่
มาสีงามแท้
มาสี่ไก่แต่อีห่านี่
เอาขอสีเพชรบ่ได้สีหี
มันกะใกล้กันหันละ
เอาเว้ยกะยาเดี๋ยวก็สุดสีเขาได้มองแหม่
อืมป่านนั้นบ่มักหีบ่มักหีมาสี่ไก่หีเขาดีดีดอก
มึงขึ้นมานี่มึงว่ามึงจะขึ้นมาอย่างกับมึงบอกกับกูอยู่ตารางมึงหัน
ไปไปพักกันล่ำพักกันหยางขึ้นภาษีล่ำเพื่อนก็ได้
ล่ำเพื่อนอีหยังกันแล้วจะมาล่ำบ่เป็น กะสิมาฟ้องร้องเรียนนี่
เออ
ร้องเรียนอีหยังอีก
นี่อีแพรรีเดนนี่
เออ
เป็นหยัง
มันอยู่ดีเจ็ดปีแล้ว
เออ
มันได้รับจากก่อนบอกคะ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 
ขอลองเถอะค่ะอันบางหันนี่มึงล่ำบ่ค่ะ
ขอลองอย่าง เอาเจ้าบ้าขอสวดมนต์บอกแม่
กูถามแน่มึงเอาปากล่ำหรือเอาหยังล่ำ
โอ้ยก็เอาปากตอนพูดจะเอาผู้ดากล่ำผู้ดากไก่ดาวไม่ได้กับมิ้นขี่มันขึ้นตัว
โอ้ยกูไปเอาดากล่ำจากเงี้ยน่ะเลยเสียงคือหมานี่ก็อยากล่ำบ้านี่แม่
มันอยากล่ำได้นี่
ก็อยู่เดี๋ยวนี้สุสิมาเถียงล่ำตี
อ้ายแท้ๆเบิ่งเอาอีดาวนี่
เสียงคือหมา มือเว้นนี่ร้องเพลงเก็บข้อหอดบ่ถือกี้มันเก็บคอเก็บคอปะว่า ก็ได้เป็นนักร้อง
เอากะธรรมดาล่ะเขาสมัคร
ไผไผอีกไผอีก
ฮะ
เขาสมัครมากเขาก็สมัครเป็นนักร้องเนาะ
ไผอีก เอ้ยผู้ใดล่ะรับ
เอา ที่แรกมันก็ร้องดีอยู่เอาไปเอามาหาลองสีไหลเลยเสียงไหลเสียงเลย ผู้ใดอีกบัดนี้
ไผ
ฮะ
เอากับน้องละดาแสงทองอันดี
อีก
ว้าย สาวบ่ซ้อมร้องเพลงจักเทีย
มันเห็นอย่าง
ฮะ
มันเห็นอย่าง
ข้าแต่กินเบียร์
แล้วเบิ่งใครคืนใคร
กลัวมันเป่ารัศมีแล้วเด้เดี๋ยวนี้
อย่าก้าวใกล้แม่เป้าอย่าก้าวใกล้แม่เป้า
หมายถึงหุ่น
เฮ้ย น้องเอมมี่นะเขาก็เสียงดีอยู่ได้ล่ะน้องเอมมี่
นั่นเห็นว่ามันออก้มาแล้ว
โอ ยอีมีเสียงดีกะจริงอยู่แม่
เออ
เป็นหยัง
คุยมันซ้ำแขนนี่ นักร้องไปยิ่งอย่างมาคุยไงกะแข
ต้องวัดเสียงวัดชี้ให้หัวหน้าฟังดิ
วัดเสียง
มันมันว่าอยากร้องเพลงเจ้า
เอาเอาเอาจะสั่นไหนไหนกันไหนไหนแล้วจะไหนก็อยู่มาเจ็ดแปดปีเดี๋ยวสิหาว่าเอื้อยนี่บ่ให้โอกาส
เออ
เออกันไหนโอกาสแล้วก็ให้เงินนำ
เงินนั่นกูให้อยู่แล้วเราบ่ต้องห่วงแต่ว่าคันมึงบ่ดูมึงอาจสิบ่ได้
ใส่สุดใส่สุดลำเพื่อนแบบนี้แบบฮอตต้องร้องเพลงแบบลำเพื่อนหัวหน้าดิ
เอาเอาเอา
เพลงอย่างบัด
เอาแบบเอาลองเบิ่งเอื้อยสิพิจารณา
เออ
แต่ว่า
ให้หัวหน้าเทียบขี้ให้ให้เราเขาลองให้เราลองตำตำให้เฮาฟังสะก่อนมึงจังเทียบขี้กับเรา
ตั้งเทียบขี้
เออว่าสิฮอดกันบ่
เอาอันอาจจะไปใส่เบอร์แล้ว
เออชามีเพิ่นก็เล่นม่วนอยู่ดอกนี่นะที่มีเพิ่นเป๊ะอยู่แล้ว
ก่อน
โอ้
ก่อนไหนของหัวหน้าแม่เธอ
ก่อนลำเพื่อนไหม
ลำเพิ่นบ่
ลำเพิ่น
เออให้เกียรติสุด
เอาลำเพิ่นแม่นบ่บ่ต้องเกินเนาะ
เกินละเนาะ
เกินติ
เอาถึงเอาก็ไม่เอาผัวใครก็ได้เออ
ถึงเหงาถึงเหงาลำเพิ่น ป้าดมามวนไถแม่
อุปทลัมอีสันดาน
เอาบ่
เอาตำเอาไหม
มันต้องเฮ็ดจังซี่ได้ล่ะการที่เป็นนักร้องใหม่มันต้องผ่านบทพิสูจน์แบบนี้
โอ้ย
ต้องเสียคู่
เออโดเรมีฟาซอนลาซีโด
เอาไหมน้อย
อาอาจารย์ตัวบนที่ไหนน่ะ
เอาบลึงตึมต่ำก่อน
เออ
เนี่ย
และสิบนิ้วย่อมือบายอธิษฐานกราบเจ้าพ่อ กราบเจ้าพ่อ และสาวยโสนบจอก จะได้งานแล้ว มันระบบเป็นดนตรีมันเป็นเนี่ยเป็นเสียนอย่างดอก
มึง
มันเป็นขี้มันเป็นจังซี่ละอีลา
มึงโอ้ยกะบ่เป็นเฉพาะได้เป็นนักร้องเนาะมึงเนาะ
เออเอาทองซะกันทองซะกันโดเรมีฟาซอนลาซีโด
ต้อง ต้องกู แน่
โดเรมีฟาซอลลาซีดา ได้ป่ะแม่
ได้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 
อ่ะมึงร้องจักบาทมึงด้วยปอน
ให้กูบ่
เออ
แม่งสิบ่ได้เป็นนักร้องทันทีสิ
กูติเสียมึงเพื่อน เอาทอ
ขึ้นละบ่
อีหานี่เอามึงยางหาซะกัน มึงยางหาขี้กันไป
ละสิบนิ้วยอมือไหว อธิษฐานกราบเจ้าพ่อกราบเจ้าพ่อ และสาวนักสู้
ว่าพ้องบ่ กะมุกนี่มึงบอกกูเล่นอีควาย
กูไม่ได้หัวเลยว่างั้น
โอ้ ยกะย้อนสู้ได้เป็นตาตลกบ่ซุ่มผี โอ้นี่มาเถียงรองเถียงล่ำนี่สู้นั่นเฮ็ดให้มันได้ซะก่อนพี่กลาง
จังยัง
จน
ต่ำสูง
จนว่าตนกู
อีกว่าไอ้กูว่าอยู่ผู้เหม็นยัง
แต่อีหลีบอก
กูตัวที่ดี
เดี๋ยวครับหาถามมาดู มันไม่เปื่อนสุด
อีหามึงเอ้ย
มันไม่เปื่อนสุดเพื่อนระบปอน
กินตดมึงใส่ได้อยู่
กินยัง
แต่ว่า
เอา
เสียงตดใส่ได้อยู่ เอาไหมเอาไหม
ไปเทศไหม
เอาเอาไหมเอาไหมถือถือ
อนาคตอนาคตนักร้องเฮาสองคน
แม้จะว่ากูเงียแตกกระหม่อง
เฮาสิเป็นนักร้องขี้กัน ครูเขาบอก
กู กูกูกู
เอาไม่เด้อมาเด้อพอ
เออ เดี๋ยวเด้ออ่ะอ่ะอ่ะ
กินเห็นเพาะหน้าพ่อหน้าแม่กูไป ละสิบนิ้วยอมือไหว อธิษฐานกับเจ้าพ่อกับเจ้าพ่อ เลอสู่โทนบจอ ว่าแม่กูสิยันหัวหน้าน้องหันนะพ่อสู
แม่มึงเอ้ย
แตงโมขวดพอเลยนะกูเล่นมัวอีหามึง
เศร้าเศร้าเศร้าเอาไปขึ้นพญาตอดนี่
อ่ะมันไม่ได้เป็นนักร้องปะจ๊ะ
บอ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 
โอ้ยกูเกลียดมันกูไรไทย
ล่ำหอดปีหน้าสุกก็บ่ได้เป็นดอกนักร้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอดจอดทุกคน
โอ้
อหย่างอ่ะ
เอามาไล่ทุกคน
อุปาดมีหอดมาไล่
บุ ย ปะโท เมียบลงอีหามยายายาแล้ว ไม่ดีไม่ดี
เงินเงินเงิน
ก้มลงเงินเงินเงินเออโอ้ย
โอ้ยอีห่ามเลย
จากผู้ใดนี่จากผู้ใดประกาศในเพิ่นแน่ เอาสุปรึกษากันดอก
แม่น้อยเยอรมันจ้า
แม่น้อยเยอรมันค่ะ
ประเทศนอกแต่แท้
เดี๋ยว
<laughs> มาแม่อีข้างเงา
กูว่าสีนางได้สุดมัน
มึงกับเมียบรวดอีหามึง
สุดมันหัดเดี๋ยว
เอาบ่เมียบซุปบ่ได้เงินเอาเหมือนนี่เอา
ไอ้กูตาย
บ่ได้กูเอาได้ประเทศูนี้
บ อยากลักสุดกูมาใส่ห้าขวบมึงเอ้ยใส่บ่ได้ก็ยังไม่อยากใส่ของกูคักเนาะ
โอ๊ย กูบอก
กูว่าแล้วมันหัดคัก เดี๋ยวก่อนจะเฝ้าโอ้ยน้อง
จากไผนี่
จากแม่น้อยเยอรมันเหมือนกันนะคะ
เอาเมียบคัก
สองสาวตลกคนละห้าร้อยบาท
ปาดคือดีแท้
ๆโอ๊ยกะดีตัวเนาะบ่ดีกันนั่งสิแตกเราอยู่หลังหันผุนตัวเนาะ เอาลูกได้ปะ ลูกบ่ อีห่ามึงก็จะเป็นลูกยากลูกจ้า
โอ้ย โอ้ย
บ่ได้บ่ได้
ได้
ทางนี้บ่ได้ทางนี้บ่ได้
ลูกบ่ได้ทั้งนี้
ทางนี้ลูกบ่ได้
เร็วๆเนี่ยกูใจสิขาดอีผักมึงมันหัดกู เอา
บ่คือดอกบ่คือ
ตายอีหลี นางที่แตกแล้วพัน
มาสี่แม่มึงเอ้ย
จะไม่ใส่มู กะสุดไม่เยี่ยงมึงเป็นผู้ใส่มึงจะมาใส่จังไหน
กันย้อนว่ามันงามนี่ล่ะอีห่ามึงกูเลยไปลักสุดแล้วมา
อีสันดานเอ้ยค่อยมึงแล้วสิออก
เสียงไว้แล้วบอกคุย
ซาดว่าสันเป็นกระเทยเป็นอาชีพแตกงานก็สิเอาเมีย
แน่
เอา
จังไดจะเป็นกระเทยกับบ่ตัดผมสั่นสิเอาเมียก็ได้ เอาเมียแล้วก็ไว้ผมยาวคือเก่าวันนี้แม่โว้ยจะเป็นแนวใดดอกเว้ย
ว่าให้กูยัง แต่เจ้ายังเอาผัวเด็กน้อยเนาะ
เอากระตั้งเอาอยู่